ไอ้กูพูดตั้งนาน กูลืมเปิดไมค์ไอ้เวร อะไรวะ โอเค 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 มันแหลกด้วยแหละ เออ แจกันบ้านใครไม่รู้แต่มันไม่ใช่ของกูอ่ะ กูไปแล้ว คุณยายแกนหนีเขาอยู่ไหนวะ โอ้ยเหี้ยแม่งเสียงหลอนชีบหายเลย เออรู้มันไม่มีใครใช่ไหม นั่นไงเดินมาแล้ว แล้วก็เปิดประตูแบบโง่ๆ มันหายไปไหนวะ มีใครทำอะไรอยู่บนซ้ายนี่เนี่ย มาสิเมมึงนี่ โอเค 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 ซีบ้านมึงสิ แล้วดูดิ โต๊ะมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะ ไม่มีใครเคยทำอะไรอ่ะ ไอ้แก่เอ้ย มันไปหรือยังวะ โอ้ยเหี้ยแม่งเสียงอย่างหลอนเลยสัตว์ จุบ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 โจโจ้ ทำโต๊ะมันล้มอีกทีนึงดิ เฮ้ย แม่ย่อย อย่าเห็นกู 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 กูขอร้องแค่นี้แหละ อย่าเห็นกู โนโนสกินยัง โนโนสกินยัง ดีที่กูไม่ออกไปเลย ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยว่ะ แล้วมึงก็ติดบักอะไรหน้าประตูเนี่ย แล้วมันก็วางกับดักหน้าประตูไว้อีกอะ ดูมันสิ มันฉลาดมาก มันมีสมองเหมือนกับคนคนนึงอะ เฮ้ย ไอ้เชยกดผิดกดผิด มีใครมีหินบ้างไหมวะ เสียงเพลงมันโคตร very sad มากเลยอะ เสียงเพลงมันดู sad so sad สุดๆเลยนะฮะ เล่นเกมนี้หน่อยละกันนะ วันนี้ผมจะมาเล่นประมาณ 4 เกมนะฮะ มันมีเกมอะไรบ้างก็ไปต้องไปดูเอาในคลิปเอานะฮะ เพราะผมก็ไม่อยากพูดเหมือนกันนะฮะ ว่ามัน detail สมัยมาก ผมเป็นคนไม่ขี้เกียจพูดเยอะเนี่ยไม่ใช่เลยหรอก <laughs> 60กระบวกไอ้เหี้ยแม่ง มันเป็นอะไรที่ very sad มาก ว่าจะทำซีรีส์เกมแมว100 วันนะ แต่ ใจคิดไปมาๆนะ ไม่เอาอ่ะ มันเล่นไปแล้ว แล้วคือมัน มีตังค์เยอะอยู่แล้วอ่ะ แต่ ไม่ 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 come on โห โอ้ แชท โอเค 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 แค่นี้พอ แค่นี้พอ โอ้ยเหี้ยหูกูไอ้สัส ไม่น่าใส่หูฟังเลย ไอเด็กเปรตแกทำอะไรของแกน่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไร อ้าว ชึบ ชึบ โอ้ย โอ้ย เมื่อกี้นี่แค่ moonwalk ใช่ไหมน่ะแม่งเอ้ย โอ้ย อุ้ยเฉียวนิดเดียวเองอะ โอ้ย โอ้ย สะดุดยอดหญ้าบ่อยมาก ต้องคลิกอยู่สองอันอ่ะฮะ ได้ตัวอักขระพิเศษ มาเด เราจะต้องทำสถิติให้ได้นะฮะ เอาเฮ้ยเกมกูค้างเมื่อกี้ อะไรวะ กึบหลบ เดี๋ยวนะ คือมันไม่คิดที่จะมีตรงไหนเลยใช่ไหมเนี่ย แม่งมีแต่ตรงนี้ตรงเดียวเนี่ย อะไรวะ โอเคได้ตัว A แล้ว มันอ่านว่าอะไรวะ เรียบร้อยแล้วเราได้เครื่องสูบนะ โอเคเอาดาวมา แหลกเลย เราน่าจะมาถึงก่อนเขาแล้วมั้งเมื่อกี้เห็นนะน่ะมันหายไปอ่ะ มันต้องซิกแซกหน่อยนะ นี่แหละ มันเป็นเกมที่เหมาะสำหรับคนที่เล่น parkour แล้วก็ obby บ่อยนะ โดยเฉพาะผมนี่แหละเล่น obby ประจำเลยเวลาเล่นเกม Roblox นะฮะ แต่ก็ไม่ได้เล่นมากเท่าไหร่นะ เล่นแค่ 2-3 ครั้งก็ เลิก มันไม่ใช่ obby หรอก มันเป็นเกมคล้ายๆกับ เป็นการ ฝึกสมาธิมากกว่านะฮะ มันก็ผ่อนคลายไปอีกแบบนึงแหละ เอ้ย มึงเต็มหน้ากูเลยแล้วหมา <laughs> โดนชนหมดตี้เลย เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้โดนชนหมดเลยอ่ะ โอ้โห แป๊บเดียวกูก็ได้เงิน200แล้วเหรออะไรวะ มันน้อยจังเลยวะ คือเอาจริงนะคนมันน้อยจริงเว้ย เนี่ย ได้เงินแค่200เอง แต่ไม่เป็นไร อย่างนี้เราก็ต้องใช้เพราะว่ามันฟรี มันคืออะไร น่าจะเป็นโทเค็นนะ สเปรย์ อันนี้แต่โทเค็นแน่ๆ มา let's go สเปรย์ที่เป็นโทเค็นนะ อ๋อ น่าจะเป็นดาว แล้วก็ไม่รู้แหละ แต่ช่างมันเถอะ เรายังไม่ใช้มันนะ โอ้ย อ้อขอโทษ ไม่ โดนจับ เน่เล่นใหม่ เล่นใหม่ เอาใหม่ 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 เมื่อกี้แค่เซิร์ฟน่ะ โอ้ย หัวโขก เมื่อกี้กินต้มยำมาใช่ไหมต้มยำโค้งไม่ใช่ โอ้ย แค่ชนอากาศก็ยังเจ็บเลยเหรอ อะไรวะ นี่มันแหกกฎฟิสิกส์สุดๆ โอ้ย ชนอากาศอีกแล้ว ชืบไม่ได้แม่เหล็กอย่างนี้ เอามา แล้วทำไมกูต้องมาอยู่บนนี้ด้วยเนี่ย ไม่เข้าใจ โอ้ย แล้วมันมีตัวนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วใครไม่บอกกูเลย โอเคมา อีกรอบหนึ่ง น่าจะเป็นดาวที่ใช้แบบเวลาอะไรเสียแหละ มัน คืออะไรก่อนเถอะ เฮ้ยรองเท้ากระโดดสูง เอามา นี่ ชึบ จะหมดแล้ว อะไรวะเนี่ย มันเร็วมาก รองเท้าจัมบูท เมื่อกี้เกือบตกไปตายแล้วไงกู จึ๊บ เป็นไงรถไฟอ่ะ รถไฟก็ไม่เว้น อู้เมื่อกี้รถไฟเฉียว เมื่อกี้รถไฟเฉียวหัวนะฮะ หัวเกือบแตก มันบอกว่า run อะไรสักอย่างนั่นแหละ TOP run อะไรวะ U ตัว U นี่เราได้ตัว U เรียบร้อยแล้วทุกคน เหลือแต่ตัว M นะฮะ ก็ช่างมันไปก่อน นานๆทีกว่าจะเจอแล้วเนี่ย ตำรวจอย่าตามฉันมา โอ้ย นั่นไงหมาคุณตำรวจก็โดน แล้วคุณก็ตำรวจก็โดนนะฮะ เฮ้ย ไม่กดผิด ไม่ ไม่จริงนะกูต้องดูโฆษณา ที่มันโดนลิขสิทธิ์เนี่ยนะ มันเขาไม่ได้จ่ายเฉยเลยมันไม่ได้โดนลิขสิทธิ์หรอก แต่มันเขาไม่ได้จ่ายนะครับ เขาไม่ได้จ่ายนะฮะ no sponsor กูว่า3เกมพอเหรอไหมหรือว่า2เอา2เกมเหรอ3 3 3 Free Fire เนี่ยนะ ไม่ โอเคทุกคน3เกม3เกมพอ3เกมนะฮะ3เกมจริงๆเกมที่3ก็ขาดไปไม่ได้นะครับนอกจาก Robloxia นะฮะไม่มันชื่อว่า Roblox เฉยๆ ก็อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปกับน้องรักนะฮะเพราะว่าน้องรักมันไปเล่น Free Fire นะครับก็ เลยไม่มีแขกรับเชิญมาเล่นเกม Robloxia เองนะครับ ก็อาจจะเหงาๆนิดนึงนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกเลยก็คือ การทำคลิปของผมจะเปลี่ยนไปเป็นทำช่องสำรองแล้วนะทุกคนไม่คือ ช่องสำรองผมมันเหมือนกับแบบว่ามันใช้เชื่อมต่อกับบัญชีของดับเบิลเอ๊ะมันใช้เชื่อมต่อกับของบัญชีของวินสายฟรีไม่ได้นะครับ ใช่ครับมันก็เลยนั่นนะฮะ โอเคมางั้นเราเล่นเกมนี้แล้วกันเนาะ Sport Easy ได แล้วเราน่าจะปิดเน็ตด้วยนะไม่งั้นมันจะทำให้ มีโฆษณาขึ้นมาเรื่อยๆ ตั้งชื่อคลิป3เกมพอเนาะ4เกมดูแล้วไม่น่าไหวนะฮะ4เกมมันอาจจะไม่ไหวนะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้ดูแบตเลยนะว่าหูฟังมันแบตเท่าไหร่นะ หรือถ้าเกิดแบตหมดแล้วก็คงต้องเปิดเอาฟังกันอย่างเดียวแล้วแหละ มันเป็นแบบหูฟังแบบไร้สายนะครับมันเชื่อมต่อบลูทูธซึ่งถือว่า แบตมันจะหมดหรือเปล่าเหอะมันมีอยู่ 100% นะไม่ได้ชาร์จไปด้วย โอเคมาทุกคน โอ้ไม่ หูกูหูไม่หูกู ถ้าเกิดผมไปเล่นเกมเฟรดดี้แล้วถ้าเกิดแบบตอนที่มันเข้าเกมเฟรดดี้ มันจะเป็นยังไงวะหูกูนี่น่าจะแตกเลยนะ หูกูแบบ shut up อ๋อมันมีเพลงด้วยมันมีเพลงด้วย อ่ะขึ้นไปเรียบร้อย นี่ครับคือรถที่สามารถไต่ตึกได้นะครับ นี่โชว์เทพไปหนึ่งทีนะครับมันเป็นบั๊กอันเนี้ย คือนี่เขาเปลี่ยนแบบเกมแบบไปเยอะมากเลยผมก็ชอบนะคือมันเท่ดีนะครับก็ตอนนั้นนะครับอัดคลิปไปแล้วแล้วคลิปมันหาย มันมีกำแพงตั้งแต่ตอนไหนวะ เขาเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเนี่ยคือผมก็ชอบนะเพราะว่ามันดูสมจริงอ่ะ มันมีเพจลิขสิทธิ์ด้วย มันติดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่เป็นไรหรอก มันเป็นเกมโปรดผมนะครับ อ้าว ได้รถแล้ว อีกคันนึง เอามาสะสมไว้ รถคันแรกได้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน คันที่สองอ่ะ คันที่สองอ่ะ อันนี้คือรถคันแรกไว้แล้วรถคันแรกก็คือมันเท่ด้วยนะฮะ มา ได้แล้วทุกคน ได้รถคันนี้แล้ว เย้ ได้แล้ว รถแบบเท่ เท่จัดๆเลยทุกคน รถหน้ายาวนะฮะ โอเค ลองใช้กันดูนะทุกคนว่ามันจะแรงแค่ไหนนะฮะ มา ข้อมูลเกือบเต็มนะฮะ เกือบเต็มจริงๆเลยนะฮะ โอ้โห4 กิก What the freak Oh my lord มันเป็นอะไรที่โคตรเยอะเลยนะน่ะ เอาจริงดิ โอ้โห แม่ง กิก โอ้ my โอ้ โอ้ my lord ไม่ไม่ไม่ โอ้โห เยอะ เยอะจริง โอ้โห โอ้โห แม่งอย่างเยอะเลย โอเค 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 ลบไฟล์แล้ว ลบไฟล์แล้ว แล้วกูก็จะไปเล่นเกมต่อแล้วตอนนี้ มาทุกคน แล้วทำไมรถมันเป็นแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เลย โอเคมา เอาเชี่ยแหลกเลย เพราะพื้นที่เต็มอย่างเดียวเลยมันทำให้รถกูแหลกเลย ไม่นี่ครับทุกคนอุ๊ยเร็วอยู่นะ ก็ได้อยู่นะ มันก็เร็วอยู่นะ เออ เอ้ย ไม่ รถฉันเพิ่งได้มาฟรีๆเลยไม่ใช่เหรอวะ มาทุกคน เราขับต่อเราไม่สนใจแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยเร็วกว่ารถคันแรกอีกนะทุกคนคือเร็วนะ เขาอัปเดตอย่างดีเลยนะเนี่ย ปกติก็ไม่แรงเท่ากับรถคันแรกนะ รถคันแรกแม่งแรงมาก มันมีไมล์บอกแล้วนะทุกคนว่าตอนนี้ผมขับไปกี่ไมล์แล้ว ผมขับไปประมาณ11กิโลแล้วนะฮะ รถเหรอมาดิฮะ ทำไมเวลาผมเข้าอุโมงค์ทีไรมันจะมีโฆษณาขึ้นมาทุกทีเลยนะ แต่ว่าผมปิดเน็ตเอาไว้อะ <laughs> นี่แหละ อันนี้อาจจะเป็นการทำคลิปอันนี้นะครับ อาจจะเป็น EP 1ก็ได้นะครับ ในการขับรถคันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่นรถ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะฮะ เอ้ย ทำไมเครื่องบินมันสามารถขยับได้ด้วยแล้วเหรอ เอ้ย เดี๋ยวไปขัดล้อมันไว้ดิ ไม่ ขัดล้อมัน ขัดล้อมัน ไม่ให้มันไป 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 อย่า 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 อย่าไป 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 ไม่ให้ไป เบรกเอาไว้ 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 ยิ่งกว่าเดอะฟ้าอีกอะเนี่ย เท่จัด เลยนะฮะ โอ้โห ไม่ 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 มันจะสลุด มันจะหลุดแล้ว มันจะหลุดแล้ว ไม่ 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 อย่าให้ไป เบรกเอาไว้ เบรกเอาไว้ ไม่ ทำการถอยหลัง หยุดได้ไหม ไม่ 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 มันไม่ยอมหยุดเลยอ่ะ ให้มันหยุด ให้มันหยุด หยุด หยุด หยุดติ หยุด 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 มันไม่หยุดเว้ย มันไม่หยุด มันไม่หยุด ทำภารกิจหยุดเครื่องบิน หยุดเครื่องบินเอาไว้ หยุดเครื่องบิน หยุด หยุด หยุดเครื่องบิน หยุด หยุดติ โอ้โห มันจะไปถึงไหนวะเนี่ย มันไม่ยอมหยุดให้เว้ยทุกคน มันไม่ยอมหยุดให้ผม บอกนะว่ามันจะบินแล้วอะ เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ยทุกคนมันเริ่มเร็วขึ้นแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย ดูดิ เฮ้ย มันเริ่มเร็วขึ้นแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ทุกคน โคตรเร็วเลย ไม่ เออ เฮ้ย ทุกคนไม่อย่างเท่เลยว่ะ รถเครื่องบินมันบิน เฮ้ย เท่ เท่ เท่ว่ะ เฮ้ย เท่ว่ะ มันอัปเดตมาใหม่นะครับ มันเป็นการอัปเดตนะฮะ ครั้งใหญ่เลยนะครับ ที่มีเครื่องบินอย่างเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยเว้ย เกมเนี้ย คือดืออะ สำหรับสายเล่นรถนะฮะ แบบสำหรับสายชอบพวกรถอะไรอย่างเงี้ย เหมาะมากเลยนะครับ เกมเนี้ย ไม่ ฉันบินไปไม่ถึง โอ้โห นั่นต้อง 25 ไอ้ชิแม่งอย่างเยอะ ไม่นะ โอ้ ก็ได้อยู่นะเกมนี้คือดี มา โอ้โห รถคันนี้บินได้ ไม่ โอ้โห รถหรือเครื่องบินวะเนี่ย แม่งบินได้ด้วย โอ้โห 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 อะไรวะเนี่ย อินดี้เดอะทาโก้ ทาโก้ เรียบร้อยไปแล้วทุกคน หมายถึงว่ารถผมอะนะ แต่คลิปยังไม่จบแล้วทุกคน คลิปยังมีอีกยาวเลยอะจังหวะเนี้ย นี่แค่เป็น EP แรกในการขับรถเองนะ โอ้โห แม่งเจ๋งเลยอ่ะ แม่งเจ๋งเลยอ่ะ คือแม่งตื่นตามากเลยเมื่อกี้เนี้ยเอ้ย รถคันนี้มันเลี้ยวเองได้ไง ไม่ โอเค อันนี้เป็นลานจอดเครื่องบินนะ อันนี้อัปเดตแล้วนะ อันนี้อัปเดตเยอะมาก เจ๋งว่ะ ไป let's go ทุกคนตอนนี้เรากำลังขับรถแบบโคตรรวดเร็วเลยนะประมาณ200กว่านะฮะ200 กิโลเมตรนะต่อชั่วโมงเลยนะฮะ โอ้โห เฮ้ย เลย ไม่ ดูโมนี่ดูคนแม่งอย่างเท่เลยว่ะ แม่งเป็นอะไรที่เท่มากเลยนะฮะ โอ้แม่งรถอย่างเร็วเลยอะขอบอก เอ้ย ไม่ โอ้โหรถไม่ come on โอ้โหรถคว่ำรถคว่ำรถคว่ำ โอ้มีอะไรให้เราเก็บวะน่ะแล้วมันต้องเป็นแบบทางโค้งด้วย โอ้โหแล้วกูจะไปเก็บได้ไหมเนี่ย โอเคช่างมันไปก่อนนะ โอ้ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว let's go let's go เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มา อยากเจอเครื่องบินอีกว่ะ เอ้ยเก็บมา หล่นเรียบร้อย ไม่ระวังเลย
ตัว อะ โอเคไม่เก็บแล้วไม่เก็บแล้ว โอ้โหโอ้โหรถ รถบินได้แสนหล่อเท่ ติดบาเรีย นี่มันกำแพงไททันหรือเปล่าทำไมเมื่อกี้มันถึงเห็นชนแบบกำแพงอันเล็กๆวะ กำแพงไททันใช่ไม่มีใครสามารถผ่านตรงนั้นไปได้หรอกถ้าเกิดมันเป็นกำแพงไททันจริงๆอ่ะแม่งกำแพงไททันลงโหนไม่ เฮ้ยทุกคนนั่นไงเครื่องบินไม่มันจะไปแล้วมันจะไปแล้ว
ผมต้องเร็วกว่ามันผมต้องเร็วกว่ามัน เร็ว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 ไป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  กำลังจะบินใช่ไหม ไม่ให้มันบินไม่ให้มันบินไม่ให้มันบิน ขัดล้อมันไว้เรียบร้อยแหละทีเนี้ยรถกูเรียบร้อยอ่ะ อย่าเรียกว่ารถนะฮะจังหวะเนี้ย โอ้ยเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินไม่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 ขัดล้อมันไว้ขัดล้อมัน ไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ไม่รถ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 ไม่ ตอนนี้ผมกำลังขัดล้อรถอันนี้อยู่นะฮะขัดล้อเครื่องบินนะฮะ แล้วเราจะต้องไปดูการที่เครื่องบินมันบินไปพร้อมกันนะทุกคน โอ้โหแม่งเร็วแล้วทุกคนแม่งเร็วแล้วแม่งเร็วแล้ว ตอนนี้คือเร็วแล้วนะ เร็วอยู่เร็วอยู่โอ้ยจะบินแล้วจะบินแล้ว จะบินแล้ว ทุกคนโอ้โหตอนนี้คือแบบโคตรเร็วเลยอะ ดูดิแม่งเหมือนฟ้าผ่าเลยตรงล้อรถอะผมอะ นี่มัน The Fast ดีว่าโอ้โห รถติดเครื่องบินเครื่องบินแม่งติดไนตรัสด้วยแม่งดูดิมีควันตรงล้ออะอย่างเท่เลย แล้วดูล้อรถผมดิไม่เหมือนฟ้าผ่าเลยแบบเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงอ่ะโอ้โหรถ โอเคกลับมาเป็นสภาพเดิมก่อน เดี๋ยวรถมันจะดูไม่เท่เอา อย่าบอกนะเครื่องบินมันลงจอดอะทำไมมันถึงหยุดอะ เครื่องบินลงจอดอะทุกคน โอเค โอ้โหแม่งทุกคนไม่อย่างที่เลยว่ะเครื่องบินน่ะ ทุกคนโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอ้าวยังเหลือรถอีกคันยังเหลือเครื่องบินอีกคันนึง ที่จะออก มันจะออกแล้วทุกคนมันจะออกเร็วไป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 เร็วขัดล้อขัดล้อขัดล้อ ขัดล้อมันไว้ขัดล้อมันขัดล้อหน้ามัน ขัดล้อหน้าขัดล้อหน้าไม่ให้ล้อหน้ามันไป ภารกิจหยุดเครื่องบินนะทุกคน มันหยุดไม่ได้หรอกจริงๆอะแต่ก็ทำไปงั้นแหละ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ไฟแดงมันทะลุยางเมื่อกี้ไฟแดงมันทะลุล้อเครื่องบินใช่ไหม ไปเร็วเร็วเร็วหยุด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 ดิฟ้า เบรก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  หยุดล้อหลังก็ได้ หยุดล้อหน้าไม่ได้คุณหยุดล้อหลังเอาอ่ะ โอ้โหอย่างเท่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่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 รถเราจะพัง ไม่ ไปหยุดรถไปหยุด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 เครื่องบินไปหยุดเครื่องบิน อย่าไปอย่าไปอย่าไป ไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป หยุด stop please หยุด หยุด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 เครื่องบินได้ไหมเนี่ยน่าจะไม่ได้นะทุกคน แม่งเครื่องบินแม่งเร็วกว่าเราต้องเยอะอะเฮ้ย เรียบร้อยทุกคนตอนนี้เราก็เอารถมาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ ลองมาดูกันดิ ว่าเราจะสามารถที่จะทำการที่จะอยู่ข้างๆเครื่องบินได้ไหมนะฮะ โอ้โห ไม่ โอ้โห ไม่อย่างที่เลยว่ะทุกคนดูดิแม่งโคตรเร็วแล้วตอนเนี้ย จะบินแล้วจะบินแล้ว โอ้โห เสียงดังมาก แค่เปิดเสียงเบาๆโอ้โห โอ้โห รถผมแม่งอย่างเร็วเลยทุกคนดูดิแม่ง400เลยอ่ะ เมื่อกี้ได้400เลยทุกคนนี่อย่างเร็วเลยอ่ะ เฮ้ย
โอเคทุกคนตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแม่งอย่างเท่เลยว่ะ